นี่ก็จำไปเป็นแนวทางเลยพี่น้อง เอาเอาคลิปนี้ก็มาเจอกันกับเจ๊ตุ๊กตาการยางอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เจ๊ตุ๊กตาจะพาทุกท่านมาดูวิธีการถอดยางรถบรรทุกนะคะหรือว่างัดยางเรเดียลพี่น้อง งัดยากๆแบบนี้ทำยังไงมาดูกันนะจ๊ะ ปกติเราจะใช้เหล็กงัดยางแบบนี้งัดก็ออกเด้อพี่น้องเด้อแต่เส้นนี้ไม่ออกนะคะเฮ็ดจังได๋ก็บ่ออกพี่น้องเอ้ยงานปราบเซียนคักแน่เบิ่งดูละเบิ่งจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะทาน้ำมันเข้าไปเด้อพ่อใหญ่เอ้ยทาแล้วก็ทาพี่น้องสีดน้ำแล้วก็สีดเฮ็ดจังไดก็บ่ลงเฮ็ดจังไดล่ะบาดนี่บาดทีนี้สิออกบ่ออกคันบ่ออกก็บ่ได้เงินเพิ่นแล้วก็เพิ่นก็ไปบ่ได้เพราะว่ายางมันรั่วพี่น้องเฮ็ดจังไดน้อเอาใช้ความพยายามเท่าที่มีนะคะเอาเอาเอาจะออกไม่ออกจะออกไม่ออกเอาเอาออกก็บ่ได้เอาเข้าก็บ่ได้พี่น้องเฮ็ดจังไดล่ะใครเจอแบบนี้บ้างคะใครเคยเจอไหมเจอแบบเจ๊ตุ๊กตาไหมอ่าเจ๊ตุ๊กตามีวิธีแก้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันว่าเราจะทำยังไงเอาเอาจนว่าเด้อพี่น้องเด้อเมื่อยเหี่ยไหลไข้ย่อยเหี่ยย่อยเหี่ยย่างเด้อพี่น้องเอ้ยจะออกไหมเอาฮึดสู้อีกรอบนึงพี่น้องเอาเอาโอ้ยหมาก็ย่างอ่อนอัวเอาออกบ่พ่อใหญ่ออกบ่เฮ็ดจังไดล่ะบัดเนี่ยผู้ท่ากะท่านั่งแนมหน้าสร้างอยู่พี่น้องเอ้ยสิออกบ่ล่ะสิได้ไปบ่นอจังซี่นะอันนี้งัดออกนะคะยังไม่ออกเลยเด้อพี่น้องเด้อเริ่มสิเมื่อยแล้วพี่น้องยืนค้ำแอวแล้วเอาอยู่นี่สิพอชั่วโมงแล้วจ้า คิดใหม่ได้แล้วนะพ่อใหญ่เอ๋ย เจอแบบนี้เหนื่อยเลยนะคะ เอาไปบัดนี้พ่อใหญ่ ไปใส่ละบัดเนี่ย ย่างหนีละบัดเนี่ย ฮึ เอาขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใหม่ อ่า แสดงว่า เราจะใช้แบบเดิมนะคะแบบดั้งเดิมแบบแมนนวลแบบโบราณนะจ๊ะอันนี้วิธีแก้พี่น้องเอาผู้หนึงงัดผู้หนึงตอกมาเนี่ยออกแท้ๆวิธีนี้พี่น้อง แต่ถ้า งัดแบบนั้นออกเราก็ไม่ใช้นะคะเพราะมันเหนื่อยวิธีนี้นะ เมื่อยพี่น้อง ออกแท้ๆออกแท้ๆออกแท้ๆ เอาเคาะไปพ่อใหญ่ เขาสินั่งรุ่น อ่ะ เอาเอาเอาจังไดจังได ต้องงัดให้ได้นะคะ เห็นบ่ จับให้มั่นเด้อพี่น้องเด้อระวังเหล็กงัดยางมันสิดีดปากสร้างเด้อนั่นเด้อ คอยพี่น้องคอยคอยเฮาน่ะคอยงัดแต่ว่าเพิ่นน่ะตอกแห้งๆเด้อตอกแห้งๆตอกแห้งๆอ่ะถือไว้สองอันเด้อจ้า ผู้ใดแบบงัดยากๆแบบนี้ก็จำไปเป็นแนวทางนะพี่น้อง เอาเอาเอา ออกแล้วจ้าบัดนี้เมื่อยสั่งเศร้าเมื่อยกันพี่น้องคลิปนี้เจ๊ตุ๊กตาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย